ช้างเป็นสัตว์ที่คู่กับประเทศไทย และการที่มีช้างป่าในประเทศเราและยังอยู่ได้ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคล แต่ถ้าจะให้เป็นมงคลจริง ก็เป็นอย่างที่โครงการได้ทำคือ ดูแลรักษาและปฏิบัติให้ช้างอยู่กับชุมชน และอยู่กับคนได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยทั้งคนและช้าง พระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะกรรมการโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์วันที่ 25 ตุลาคม 2562 ณ อาคารบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์ 904 พระที่นั่งอัมพรสถาน ช้างป่าเข้าทำลายผลผลิตทางการเกษตร เป็นเหตุการณ์ที่พบได้อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกของประเทศไทย ซึ่งมีพื้นที่กว่า 1,400,000 ไร่ ครอบคลุมจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดจันทบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างคนและช้างป่า จึงเป็นที่มาของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ ที่มีการตั้งชุมชนนำร่อง ภายใต้ชื่อ หมู่บ้านคชานุรักษ์ เป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนวิธีการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและช้างอย่างยั่งยืนต่อไป แผนการสร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่า แบ่งออกเป็น 3 ด้านคือ ด้านที่ 1 แบ่งพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์ ฟื้นฟูป่า แหล่งน้ำ และแหล่งอาหารอย่างชัดเจน ด้านที่ 2 จัดทำพื้นที่สำหรับป่าชุมชน สร้างจุดพักช้างในป่าชุมชน เพื่อดึงช้างกลับสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ด้านที่ 3 พื้นที่ชุมชนปรับเปลี่ยน พัฒนาอาชีพที่เหมาะสมกับความสนใจของชุมชน และศักยภาพของพื้นที่ อาทิ เพาะปลูกพืชผัก สมุนไพร ปศุสัตว์ และหม่อนไหม หมู่บ้านหนองกระทิง เป็นตัวอย่างของหมู่บ้านคชานุรักษ์ ที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของชุมชน อาทิ การสร้างแหล่งน้ำ ระบบสูบน้ำ และกิจกรรมผักแปลงรวมเพื่อการบริโภคและจัดจำหน่าย
สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราได้ดำเนินการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องช้างป่านะครับโดยที่มีการจัดเวทีชุมชนเพื่อรับทราบปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไขปัญหารวมทั้งความต้องการของพี่น้องเกษตรกรหมู่บ้านหนองกระทิงโดยเบื้องต้นเนี่ยเราได้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรจำนวน 35 รายได้มีการเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็มีการจัดกิจกรรมด้านการเกษตรในพื้นที่ 17 ไร่ซึ่งโครงการหลักๆที่สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราเราได้ดำเนินการส่งเสริมไปแล้วเนี่ยนะครับเราประกอบด้วย กิจกรรมแรกก็คือในเรื่องของโครงการส่งเสริมการเกษตร ในโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ในปี 2566 ก็มีกิจกรรมในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ คือกิจกรรมที่พี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะได้เรียนรู้ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดความรู้ตามรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน ซึ่งเป็นการปลูกผักให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือในเรื่องของการสนับสนุนการจัดทำแปลงสาธิตหรือแปลงเรียนรู้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร เมื่อพี่น้องเกษตรกรได้รับการถ่ายทอดการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนปัจจัยการผลิต เช่นในเรื่องของสารชีวพันธุ์ ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ให้พี่น้องเกษตรกรได้ดำเนินการไปปลูกในแปลงของตนเองนะครับส่วนที่ 3 ก็คือในเรื่องของการแปรรูปนะครับซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งการเก็บรักษาให้ได้นานขึ้นนะครับเพราะพืชผักบางชนิดเนี่ยถ้าเราแปรรูปหรือมีการเพิ่มมูลค่าแล้วเนี่ยก็จะทำให้รายได้ของพี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของโครงการส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของแม่บ้านเกษตรกร ซึ่งแม่บ้านเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยหลักในการที่จะส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มีความเข้มแข็ง ก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูปต่างๆ รวมทั้งการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ และการขยายพันธุ์พืช เมื่อมีการสร้างเวทีการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับ เช่นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืช แล้วก็ต้นพันธุ์พืช ได้แก่พวกไม้ผล ไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ดำเนินการเพาะปลูกนะครับ ในภาพรวมของโครงการนะครับ ก็จะมุ่งหวังเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการสร้างรายได้ แล้วก็เกิดอาชีพหลักให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่หน่วยงานในท้องถิ่นต่างๆรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร แล้วก็มุ่งหวังเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนางานด้านการเกษตรในพื้นที่ที่มีปัญหาประสบภัยเรื่องช้างนะครับ
หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการนะครับ เกษตรกรจากที่ เสร็จจากการทำนาฤดูทำนาก็อยู่บ้านเฉยๆพอเรามีโครงการนะครับ ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่แปลงผักของเรานะครับ พื้นที่ 17 ไร่ แล้วก็บางคนนะครับจากที่ว่า ไม่เคยขายของก็ รู้จักการทำมาค้าขายครับ มีกิจกรรมร่วมกันในแปลงทุกวันครับผมเกษตรกร ได้องค์ความรู้เรื่องเทคโนโลยีครับ จากที่ว่าเราใช้แต่พลังงานไฟฟ้า กลับมาเรียนรู้การใช้พลังงานทดแทน คือพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็การรวมกลุ่ม แล้วก็การสร้างอาชีพเสริมครับที่เป็นเห็นผลหลักๆ และต่อมาก็จะเป็นรายได้เข้ามาจุนเจือในครัวเรือนครับ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับ